ฌานฌานคือฌานสี่ รูปฌานฌานมีแปด รูปฌานสี่อรูปฌานสี่ รูปฌานสี่ก็คือวิตกวิจารปิติสุขเอกคตาไม่ใช่วิตกวิจาร ปิติสุขเอกคตา สี่เข้าไปอรูปฌาน อรูปฌานเริ่มต้นพอเริ่มต้นเอกคตาจิตเป็นหนึ่ง นะ มันก็เข้าไปสู่อากาสานัญจายตนะ จิตมันจะว่างสว่างโล่ง นี่เข้าอรูปฌานแล้วนะ อรูปฌานเนี่ยนี่ วอุตริมนุสสามมามา พูดถึงเรื่องของรูปฌานรูปฌานให้ฟังนะถ้ามีสภาวะมันจะเข้าใจง่าย อ่า พอ มีอาการสานัญจะรู้สึกมันโล่งๆโล่งๆมันก็จะมีมีตัวรู้ว่าเออตอนนี้มันโล่งดีนะมันโล่งมันสว่างมันสะอาดสงบเย็น เขาเรียกวิญญาณัญจายตนะ วิญญาณคือรู้รู้อาการของอากาสานัญจายตนะที่มันเกิด อ่า อ่าแล้วก็ไปอากินจัญญายตนะ อ่า แล้วก็ไปสู่เนวสัญญานาสัญญา แล้วก็ไป สัญญาเวทนีที่ไหลรถเอาแค่นี้ก่อนนะ มิบังอาจที่จะอธิบายมากไปกว่านั้นนะ เพราะอยากเข้าใจยาก
ท่านท่านครับฌานที่ท่านพูดนี้คือ มันใช่ตัวเดียวกันกับฌานที่คือเครื่องแผดเผากิเลส
ถูกต้อง
ใช่ไหมครับ
เผากิเลสมาตั้งแต่นิวรณ์เลยไง เผากิเลสมาตั้งแต่นิวรณ์จนกระทั่งมันขึ้น ไปสู่อารูปฌานละ นะถ้าคนนิวรณ์ ไม่มี จิตมันก็จะมีเขาเรียกอะไร อ่ามีทิฏฐธรรมสุขวิหาร เป็นไปได้ยากไม่ยากโดยด้วยฌานสี่ เคยได้ยินพระเจ้าตรัสไหม จิตเราจะมีความสุขเป็นความสุขที่เขาเรียกทิฏฐธรรมสุขวิหารคือจิตมันสงบสะอาดสว่างมันก็โล่งๆมีความรู้ตัวนะไม่จะไปดับเดิบตรงไหนนะแต่จิตมันโล่งๆอ่ะ จิตมันไม่ไปกังวลไม่ไปคิดนึกฟุ้งซ่านอะไรเลยมันจะฟุ้งซ่านแต่มันก็มีความคิดฟุ้งซ่านนะข้างหลังเนี่ยนะนาคีข้างหลังถ้ารู้ว่าจิตเราคิดเก่งฟุ้งซ่านนะ เอาประเด็นให้มัน ติดหางเสือให้มัน นะ เองชอบคิดนัก คิดวิเคราะห์เรื่องธรรมะเลยดีกว่า ตั้งหัวข้อธรรมะมาหัวข้อเราลองดูนะเอ๊ะทำไมเราต้องมาศึกษาธรรมะ ธรรมะมันดียังไงคนเราทำไมต้องมีธรรมะ เอาหัวข้อธรรมะแต่ละหัวข้อมาวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์ไปเลย นะ
เหมือนเหมือนเชิงกำหนด ประมาณกำหนดลมหายใจแต่เราเอาลมหายใจมาเป็นหัวข้อธรรมะ
ใช่
ประมาณนี้
เอามาเป็นหัวข้อธรรมะเลยลมหายใจไม่ต้องไปอะไรมันมากหรอกเพราะคนมันก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันหายใจใช่ไหมล่ะใครไม่รู้ว่าลมหายใจสั้นหายใจยาว อาตมาไม่ค่อยบอกตรงนะอาตมาไม่ค่อยได้ไปสนใจกับลมหายใจอะไรนะมากมายนอกจากคนที่ฟุ้งมากๆมันจับอะไรไม่ได้ก็เอาลมหายใจมาเป็นกสิณ ที่ทำอะไรไม่ได้เลยมันคือต้องเอาอะไรมาเป็นกสิณก่อไอ้เรามันไม่ต้องไปก่อเกิดอะไรเลยมันง่ายอยู่แล้วมันอยู่ๆมันก็จะดับอยู่แล้วมันจะมาต้องเอากสิณมาเป็นเครื่องก่อทำไมเสียเวลา ดูเป็นอารมณ์มันเลยดูธรรมะเอาหัวข้อธรรมะมา ธรรมวิจัยมันเลย นะ เข้าหลักเอา เอาหมวดของโพชฌงค์เจ็ดมาวิปัสสนามา วิจัยวิจารณ์ดูสิ สติมันคือไงสติ แยกแยะออกไหมสติใครเคยเรียนมั่งสติมีกี่แบบมีกี่ระดับ จำได้ไหม สติมีสามระดับเงี้ยเราก็ต้องมาแยกแยะ หนึ่งสติแบบปุถุชน เคยได้ยินไหม ได้ยินลืมหมดแล้วเออให้จดก็ไม่จดจำเอาก็ลืมหมดเนี่ยอุตส่าห์มาตั้งให้ลองจด กระดาษก็มีให้ ไม่ค่อยจะจดเลยนักเรียนเราเนี่ย <laughs> จดไว้บ้างสินะ นะอาตมามีเป็นปึ๊กๆอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยอาตมาภูมิใจในบันทึกของอาตมานั้นว่างๆก็นั่งอ่านแล้วมีความสุข เนี่ย นี่ศิลปะแห่งการดับทุกข์อยากจะเทศเรื่องนี้เหมือนกันนะ แต่มันยังไปไม่ถึง สองเล่มแล้วนะ ยังไม่จบนะยังมีเล่มสามเล่มสี่ไงเรื่องแค่เรื่องความทุกข์เนี่ยเพราะเป็นเรื่องสำคัญเลย ใครๆก็อยากพ้นทุกข์ใช่ไหม อ่ามันจะพ้นทุกข์ได้ไงมันต้องมีศิลปะที่จะทำให้เราพ้นทุกข์ได้ นะ เออให้ทุกข์มันเบาบางอย่างน้อยมันยังไม่ สมุจเฉท นะยังไม่เด็ดขาดก็ยังดีให้มันเบาบาง ก็ยังดีกว่ามันจะมีวิธีการของมันหลายอย่าง นะ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะเอาวกมาหาที่เรื่องเก่า เมื่อกี้อะไรนะที่พูดไปถึงอะไรนะ อ่า นานาคีก็ต้องมาจับประเด็นมัน คนเราเนี่ยนะ เอาหมวดธรรมหมวดใดสักหมวดที่มันเป็นหลักๆนะอาตมานี้ไม่ไม่ไม่เคยท่องเลยนะว่าโพชฌงค์เจ็ดมีอะไรบ้างแต่มันต้องใช้อ่ะ เมื่อต้องใช้แล้วมันต้องเข้าใจ คนเรานี่ถ้าเข้าใจอะไรแล้วนะมันจะไม่ลืมอ่ะ แล้วไม่ต้องไปท่อง นะอย่าโพชเจ็ดว่าไอ้โพชฌงค์เจ็ดอะไร หนึ่งสติ สติ ธรรมวิจยะวิริยะปิติปัสสัทธิสมาธิอุเบกขาใช่ไหม นะ อาตมาจำได้ถึงขั้น สติท่านเปรียบเหมือนอะไร จากแก้ว จิตสติต้องแววไว เหมือนจักรจักรของพระนารายณ์ไวนะ บางทีคอขาดไม่ทันรู้ตัวเลยนะ พระนารายณ์ปล่อยจักรไปนะไวนะ สติธรรมวิจยะ ธรรมวิจยะนี่ก็คือ ละเอียดแน่นอนหนักแน่นนะ วิเคราะห์วิจารณ์ธรรมวิจัย นะ ดูอารมณ์ดู อากิเลสของเรารู้แยกแยะออกนี่เรียกมีธรรมวิจัยท่านเปรียบเหมือนช้างแก้ว นะ ส่วนวิริยะเนี่ย คือความเพียร ความเพียรนี่ต้องให้มัน แข็งแรงสม่ำเสมอเพียรอยู่ตลอดเร็วด้วยเหมือนม้าแก้ว ม้านี่มันขยันนะขยันวิ่งไม่วิ่งขนาดก็ไม่วิ่งมันยังซอยเท้ามันกุกกุกกักกัก ไม่เคยหยุดนิ่งเลยไหมม้าแก้ว นะเนี่ยไหมท่านเปรียบเทียบไว้ดีนะ สติธรรมวิจยะวิริยะปิติปิติท่านเปรียบเหมือนมณีแก้ว นะ นะ ปิติ เหมือนได้แก้วอ่ะได้เพชรนิลจินดาโอ้ยินดีกับมณีแก้ว นะ นะแล้วก็ ปัสสธิ เปรียบเหมือนอะไร นางแก้ว นะ มณีแก้วก็แค่วัตถุนอกกายแต่ถ้านางแก้วนี่มันโอ้โหมันใครได้ อ่าอะไร ได้มีคนรักมา แอบแนบกายไหม นะ อ่า เหมือนได้นางแก้วอย่างเงี้ย มันยิ่งมีความสุขกว่าได้มณีแก้วไหม อ่ามันลึกกว่าปิติ ปัสสธินะ สมาธิ นะสมาธิคือท่านเปรียบเหมือน คฤหบดีแก้ว คฤหบดีมีทั้งสมบัติ ทั้งลูกทั้งเมียคฤหะเนี่ยใช่ไหมคฤหบดีปัสสธิสมาธิ อุเบกขาล่ะท่านเปรียบเหมือนอะไร อุเบกขาเนี่ยท่านเปรียบเหมือน ปรินายกแก้ว <laughs> ปรินายกนี่คือใหญ่คุมหมดทั้งคฤหบดีทั้งอะไรเลย ได้หมดทุกอันเลยนะ ไม่รู้โยมเข้าใจไหมเนี่ย นะเนี่ยคือวิธีการเปรียบเทียบแล้วเราต้องเข้าใจมัน โพชฌงค์เจ็ดมันคืออย่างเงี้ย นะ แล้วก็มันแล้วก็ต้องอธิบายให้ถูกว่ามันเปรียบเทียบกันแล้วมันหมายความว่าอะไรยังไง อันมาก็ฟังจากพ่อครูมาอีกทีนะ นะ อย่าว่าแต่โพชฌงค์เจ็ดเลยแม้แต่โพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดนะ ว่างๆเอามาไล่กันสักทีดีไหม ไล่ตอนกันสักทีลืมหมดอีกแล้วนะ วิธีการจำจำยังไง นะอันว่าใช้จำอย่างนี้คือ โพธิปักขิยธรรมโอ้โหธรรมะไปสู่การตรัสรู้นะ นะหัวใจของธรรมะหมวดธรรมะทั้งหมดเลย เนี่ยนาคีนเป็นคนชอบคิดชอบปรุงชอบอะไรเงี้ยนะเอาหมวดธรรมพวกนี้มาทั้งคิดให้มันละเอียดให้มันละออมันจะได้มีหางเสือ มันจะไปอะไรได้ดีกว่านะ วิธีการทำโพธิปักขิยธรรมก็คือ มีสามสิบเจ็ด ลองจดตามนะแล้วบวกลบคูณหารที่มันครบสามสิบเจ็ดไหม นะแต่มาจะไล่อย่างเร็วนะ จำง่ายๆสะ สะสะอิอิพะพะมะ เคยได้ยินไหม สะหนึ่งคืออะไร สติปัฏฐานสี่ สะสอง สมปัฏฐานสี่ อิสาม อิอิทธิบาทสี่ อิสี่นี่คือ อินทรีย์ห้า อิอิพระ พละห้าพระอีกอันหนึ่งโพชฌงค์เจ็ด มรรคแปด อ่ะรวมสิ ครบไหม ครบสามเจ็ดไหม นักคณิตศาสตร์รวมมาเองกันแล้วกัน อย่ามั่วนะ <laughs> เนี่ยนะแล้วก็มาไล่เอาแต่ละสติปัฏฐานสี่คืออะไร อ่ากายเวทนาจิตธรรมกายเวทนาจิตธรรมยังตื้นไป ยังมีกายในกาย เวทนาในเวทนามันหมายถึงอะไร นะ กายเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม อยากรู้ไว้คราวหน้าค่อยว่ากันใหม่ <laughs> อันนี้ไม่ได้คิดที่จะมาอธิบายเรื่องนี้ อย่างเงี้ย มาทบทวน นักปฏิบัติธรรมอย่าไปมัวคิดเรื่องอื่นมากนะ คิดอะไรที่มันจะเรามาปฏิบัติที่มันทำให้เราลดละกิเลส นะ อาตมาบอกตรงนะอาตมาถึงไม่อยากไปเรียนอะไรมากมายนะขอโทษผู้การนะ อาตมาอายุป่านนี้แล้วเนี่ยบอกตรงเลย ไม่อยากไปต้องไปเสียเวลาเรียนอภิธรรม เรียนบาลงบาลีเลย มันไกล มันไม่เข้าหา เข้าหาแก่นธรรม ที่จะทำให้เรา หลุดพ้นหมดกิเลสได้ง่ายๆมันจะไม่จบง่ายๆมันจะไปบานแล้วมันก็ไม่ค่อยมีสมาธิที่อะไรเท่าไหร่ มันเป็นอรรถกถาจารย์ที่เขียนกันมา ทางนั้นเลย นะ มาอ่านอะไรที่มันเข้าลึกเข้าแก่นเข้าอะไรนี่ยังมีเยอะเลยที่เราจะต้องมาไอ้นี่อีกมากมาย อ่านเหมือนกันแต่มาอ่านดูเผินๆแล้วยังนึกโอ้จะไปไหนกันเดี๋ยว <laughs> มันไป ปริเฉทห้าปริเฉทหกไปโน่นไปโอ้โหสับแสงอะไรเยอะแยะมากมายเลย นะถ้ามายังหนุ่มๆรู้ไว้ไม่เป็นไร แต่เราอายุป่านนี้แล้วเนี่ยโอ้โหเรียนไม่ไหว นะแล้วมันไม่ใช่พาให้เราไปสู่ จุดหมายได้ง่าย นะ มีคนมาชวนนะ คนให้ อ่าตำราอภิธรรมอาตมามาเกือบสี่กล่องใหญ่ๆมีอย่างละเอียดหมดเลย นะเขาเรียนจนหัวปู่หัวพังจนเขาบอก อ้วเบื่อแล้วว่ะ <laughs> นิมนต์ท่านไปเถอะนะมีซีดีไว้เป็นร้อยๆแผ่นเลย นะอาจารย์ใหญ่ของ อภิธรรมด้วย สอนมา เขาจดบันทึกในสมุดในหนังสือทำไมเห็นว่าโอ้โหคนที่ขยันมากเลยนะ หนังสือเล่มหนึ่งนี่จดทุกบรรทัดทุกประโยคทุกหน้าเลย นะที่เขาเข้าใจเนี่ยโอ้โหขยันขนาดนี้มันน่าบรรลุธรรมเนาะ แต่ในที่สุดก็เบื่อทิ้งแหละ ไม่เอาแล้ว <laughs> ตรงอภิธรรม มันไม่พาไปได้ถึงไหน ก็มีเพื่อนมาอีกคนก็สนใจธรรมะไปเรียนบาลีบอกไป เราไม่อยากขัดใจไม่อยากขัดคออะไร มาเรียนลัดตัดกิเลสดีกว่า มันจะทำให้เราไปถึงฝั่งได้ชัดเจนอย่างน้อยเราก็พ้นทุกข์ละ ในชาติเนี่ยแม้จะไม่ถึงเป้าไม่ถึงฝั่ง นะ แต่มันก็ย่นระยะทางได้ดีกว่า แล้วยังมีที่เราจะต้องศึกษาเยอะนะ อาตมาบอกตรงตอนนี้อาตมามีความสุขกับการได้อ่านได้ ทบทวนมากมากมากเลยนะแล้วได้อะไรดีเอายกตัวอย่าง อย่างเช่นคำว่า มัชฌิมะมัชฌิมาปฏิปทาเนี่ย ซึ่งตอนที่พระเจ้าพระองค์ แสดง ปฐมเทศนาธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรใช่ไหมธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนี่คือ กงล้อแห่งธรรมจักรเคลื่อนที่แหละ แล้วก็ได้ปัญจวัคคีย์ ได้โกณฑัญญะเป็นปฐมมสาวก นะพระรัตนตรัยเกิดคือวันที่ ผ่านมาใช่ไหมเมื่อวานเนี่ย แล้ววันนี้วันเข้าพรรษา แล้วก็มีอยู่อันหนึ่งคือ นะ คือพระองค์ แสดงธรรมให้รู้ว่า นะคำว่ามัชฌิมานี่คือไม่ให้สุดโต่งไป นะ ชาวพุทธไม่ควรไปปฏิบัติในทางสุดโต่งสองทาง นะคือหนึ่ง อัตตกิลมถานุโยค กับกามสุขาริการุโยค พอสมัยก่อนชอบชอบบำเพ็ญ อัตตกิลมถานุโยคคือทรมานตนนะชอบจังเลยพวกอินเดียพวกฤาษีเนี่ยเออทรมานตนทำตบะแก่กล้าเดี๋ยววันหลังว่างๆมาอยากจะเทศเรื่องตบะ ให้ฟังสักทีเพราะมารวบรวมไว้เป็นปึกเลย เขาเรียกตบะหันษา ทำตบะยังไงถึงจะสนุก แล้วก็ไม่เคร่งไม่เครียด นะ มีคนขอมาไปพิมพ์หลายคนแล้วนะ พิมพ์เป็นเล่มๆแจกนะแต่มาก็อยากพิมพ์เล่มนี้เลยโอ้มีซับซ้อนเยอะแยะในเรื่องนี้นะ แล้วก็ นะ ทีนี้พอแม่อัตตกิลมถานุโยคมันก็ไปกามสุขาริกานุโยคมันก็เกินไป นะ ไปเอาบริโภคในเรื่องกามเรื่องอะไรจนเลอะเทอะเปื้อนไปท่านก็ให้ระวัง ไม่ให้สุดโต่งไปทางสองฝั่ง นะทีนี้คำว่ามัชฌิมะ มัชฌิมาปฏิปทา นะซึ่งส่วนใหญ่ทั้งประเทศเลย นานมาแล้วจนกลายเป็นเรื่องปกติคือคำว่า นะ มัชฌิมามัชฌิมะมัชฌิมาปฏิปทาเนี่ย ไปแปลว่าทางสายกลาง ใช่ไหม ไม่มีตรงไหนเลยที่ใช้ มีคำว่าทาง นะ ไม่มีเลย มัชฌิมะ นะ แปลว่ากลางกลาง กลางตรงกลางจุดกลาง จุดศูนย์ มันเป็น จุดนะ ส่วนทางเนี่ยมันหาจุดไม่ได้เลยนะทางเนี่ย เข้าใจไหม ทางเนี่ยมันไม่รู้ยาวไปถึงไหนก็ไม่รู้ ทางมันเป็นเส้นยาวแต่กลางนี่คือจุดนี้ จุดกลางศูนย์กลาง ศูนย์กลางมันต้องอยู่กลางตรงจุดมันถูกไหมไม่ใช่ไปทางอ่ะต่างกันไหม เห็นไหม เนี่ยความหมายก็ไปละ มันไม่ใช่ทาง เพราะนั้นมัชฌิมะปฏิปทาแหละคืออะไร การปฏิบัติ นะ นะ มัชฌิมะ มัชฌิมา จุด ศูนย์หรือจบ ตรงถ้ามันศูนย์แล้วมันก็จบตรงนี้ นะ สรุปคำว่ามัชฌิมาปฏิปทา คือ เอามาปฏิบัติเพื่อให้มันจบ นี่ความหมายคำแปลแน่กว่าไหม เออแน่จริงๆเลยเพราะท่านอีกโอ้คมนะแล้วชัดนะ ที่จะมาบอกตรงนะ ในเมืองไทยเนี่ยชาวพุทธคนที่นับถือพุทธเนี่ย น้อยคนที่ยัง ได้มีโอกาสมาฟังพ่อท่านหลายๆอย่างนะ ถ้าได้มาฟังลึกๆอะไรหลายๆอย่างแล้วโอ้โหจะแตกตื่น นะจะอัศจรรย์อะไรมากมาย นะ แล้วพวกอาตมาก็จะไม่ได้อยู่เป็นผาสุกเชื่อไหม เดี๋ยวคนนู้นก็มาขอความรู้เดี๋ยวคนนี้ก็มาเรียกพี่นั่น คนแสวงหามันเยอะนะ แต่นี่คนเขาจะต่อต้านเพราะความไม่รู้ รังเกียจบ้างเพราะเพราะท่านแรงไง ท่านก็เป็นนโยบายของท่านท่านก็ยังไม่ไม่อยากให้ใครฮือฮามามาก ก็ตีสกัดไปไปแรงไปเพื่อให้คน ดูเหมือนทำเหมือนกับ เหมือนก็ไอ้เงาะป่า สังทองอ่ะนะ ข้างในมีทองนะแต่ข้างนอกดูเหมือนกับเป็นเงาะป่าบ้าใบทำเป็นเหมือนกับน่าเกลียดน่ากลัวนะนะ คนก็เลยไม่ไม่ยังไม่เข้าใจ เป็นกาละที่ท่านจะต้องใช้วิธีนั้นนะอาตมาว่านะ เพราะถ้าเฮโลโลโฮเลมามากเราพังก่อนเลยแหละ พังทั้งที่ถ้าพวกเรายังไม่แข็งนะ มากันมากๆเลยเดี๋ยวก็ลาภยศสรรเสริญอะไรต่ออะไรก็มีมาหมดแหละ คนนิยมชมชื่นยกยอสรรเสริญไปกันเลยทีเนี้ย คุมกันไม่อยู่ขนาดนั้นอาตมาก็ยัง เกือบหลงไปเยอะนะ พอไปทำงานนอกปั๊บโอ้โห สรรเสริญลาภยศ นะ ได้รางวัล เป็นโล่เป็นใบประกาศติดเนี่ยไม่กี่วันเนี้ยเดือนหน้ามั้งสิงหากันยา ขนาดมาวางมือแล้วนะไม่ไปพัฒนาไม่ไปทำเรื่องเกษตรเรื่องอะไร ก็ยังจะให้ไปรับรางวัลอีกเลยนะ <laughs> อาตมายังสงสัยอยู่ๆโทรมาบอก นะท่านไปรับรางวัลไหนที่หอประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจ ของเครือเนชั่นกรุ๊ป นะเขาให้รางวัลอะไรนะ คนดีตอบแทนแผ่นดินแทนคุณแผ่นดิน อะไรประมาณนั้นนะเขาโทรมาอาตมาบอกโอ้ ให้อาตมาให้รางวัลทำไมอาตมาไม่ได้ทำแล้วนะ ให้คนอื่นเถอะให้คนอื่นที่เขาก็ทำงานอยู่เขาจะได้มีกำลังใจ เขาบอกใครเสนอไปยังไงถึงให้อาตมาให้ให้ไปรับรางวัล เขาบอกเป็นรางวัลที่ เอาผลงานที่ทำมาแล้วนะ ทางจังหวัดสิงห์บุรีเขาเป็นคนเสนอโอ้อาตมาไม่ได้ไปสิงห์บุรีมาต้องหลายปีแล้ว <laughs> เขาบอกเขาไม่รู้เขาเสนอไปแล้วเขาคัดเลือกกันแล้วนะ เออมันก็ยังมีควันหลงเหลืออยู่นะอะไรเงี้ย เยอะนี่คือโลกธรรมอย่างหนึ่ง ถ้านั่นมากมันก็จะทำให้เหลิงหลงไปได้แต่อาตมาไม่ไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าไม่เคยคิดอยากได้อะไรมันจะมันมาก็มันไปเอง นะตามจังหวะของชีวิต แต่อาตมาคิดว่าเออมันก็เป็นเครดิตอันหนึ่งนะ เขาก็ยังมองอโศกขนาดอาตมาเป็นสันติอโศกนะ เพราะเป็นสันติอโศกที่มันถึงยังได้แค่นี้นะ ถ้าอาตมาไม่ใช่สันติอโศกหรือเป็นพระที่นักพัฒนาอื่นนะ จะมากกว่านี้เยอะ หลายรางวัลนี่เขาไม่ให้เขา ไม่พิจารณาทั้งๆมาถึงจุดเกือบจะสุดยอดแล้วนะ <laughs> เขาก็ล้มไปเลย ล้มเพราะเป็นสันติอโศก <laughs> แน่ไหม อย่างนี้ก็มีอาตมาก็รู้ก็บอกไม่มีปัญหาหรอกอาตมาไม่ได้ไปคิดอยากได้คุณให้คุณเองอะ อะไรประมาณนั้นก็มี นาคีสงสัยอะไรอีก
ครับท่านครับ กรณีที่ท่านป่วยไม่สบายนี้ท่านใช้หลัก การปฏิบัติสมาธิมาบำบัดโรคภัยอย่างไรบ้างครับ
เอ่อง่ายๆรู้ความจริงตามความเป็นจริง แล้วไม่กระวนกระวายนะ ไม่เป็นหงุดหงิดอ่ามันก็ป่วยก็ป่วยอย่างนี้แหละวะ จะไปอะไรกับมันนักหนา ถ้าจิตถ้าไม่ไปกระวนกระวายไม่ทุกข์นะมันจะมีพลัง นะคี มันจะมีพลังแล้วหายเร็วนะอาตมาหายเร็วมากเลย นะอาทิตย์เดียวไม่ถึงอาทิตย์หรอก ก็คิดดูนะ นะ วันสุดท้ายอาตมาไปพบหมอหลังจากที่สวนปัสสาวะพอปัสสาวะออกแล้วก็หิ้วไอ้ถุงนะไปไหนก็ต้องหิ้วไปด้วยนะ นอนก็ต้องหาเตียงมานอนเพื่อให้มัน ถุงมันห้อยลงข้างล่างพอดีน้องสาวเตียงมาให้พอดี <coughs> นะ พอครบเจ็ดวันไปหาหมอ เอาถุงออกจริงก็ต้องนอนพักผ่อน รุ่งเช้ามาไปวิปัสสนาข่าวชั้นหก <laughs> ไม่น่าเป็นไปได้เลยไปออกหน้าจอแล้วทั้งๆที่ยังเพิ่งจะเอาถุงปัสสาวะเพิ่งจะถอดออก นะใหม่ๆเลยสโลสเลยังไอไม่หายดีเลย นะมันไม่มีใครก็เลยต้องไปก็ลองพิสูจน์ดู ไวมากเลยแต่ก็หายวันดีวันดีคืนมาจนทุกวันเนี้ยเร็ว แล้วหมอนัดผ่าตัด นะอีกสองเดือนให้ไปดูที่ ดูท่าทีว่าจะไม่ต้องผ่าละ นะ ปัสสาวะดีกว่าเก่า เดี๋ยวนี้ นะ ปัสสาวะออกง่ายแล้วเร็วด้วย นะแต่ก่อนกว่าจะปัสสาวะออกทีโอ้นานด้วย ใช้เวลานาน
ส่วนหนึ่งก็รู้ว่ารู้รู้ต้นเหตุสาเหตุของการเกิดโรคนี้
อ่าเข้าใจมันมันก็เกิดเพราะอะไรเราก็เข้าใจมันจะเป็นมันก็เป็นแล้วเดี๋ยวเราก็
ครับ
คือหนึ่งอย่าไปกังวลกระวายอย่าไปหงุดหงิดกับไอ้ที่มันเป็นนะ วางใจซะ เป็นก็เป็น นะ ไม่เป็นไรรู้ความจริงตามความเป็นจริง มันก็ปวดอย่างนี้แหละ นะไม่เป็นอะไรกับมันนะมันจะไป ไปกระวนกระวายไปโอยไป นั่นกับมันให้มันยุ่ง ทำไมมันก็ต้องเป็นก็ต้อง ก็ยอมรับความจริงไม่ต้องไปคิดอะไรมันมาก
ที่ที่กล่าวไปข้างต้นนั้นรู้รู้สาเหตุที่ท่านเล่ามาผมรู้สาเหตุ อ่าอยากทราบว่าเรา เราจะปฏิบัติตัวอย่างไรกินอยู่หลับนอนสาเหตุที่ท่านกล่าวมาคือผมจับได้ว่าท่านไม่สบายเป็นหวัดแล้วท่านกินยาแก้อักเสบแล้วมันกระทบถึงต่อมลูกหมาก
อืม
ทีนี้ ต้นเหตุจริงๆผมอยากรู้ว่าท่านจะปฏิบัติตัวอย่างไรการหลักกินอยู่หลับนอน
กินอยู่หลับนอนก็พยายามโอ้โหแต่ตอนป่วยไม่ต้องไปคำนึงถึงว่ากินอยู่หลับนอนมันจะมีกิเลสนักหนาหรอกมันเบื่ออาหารอยู่แล้ว
ครับ
นะมันไม่อยากกินอะไรเลยด้วยซ้ำไป ก็เลยก็ต้มข้าวต้มกินข้าวต้มอยู่เป็นเดือนนะ นะฉันก็ต้มง่ายๆให้ร้านมรปเขาทำข้าวต้มเขายังถามเราบอกท่านไม่เบื่อบ้างเหรอมีแต่ข้าวต้มอย่างเดียว นะฉันก็ต้มมันย่อยง่ายดีแล้วมันไม่ทำให้คอมันอักเสบอยู่แล้วไง ไม่ไอไม่อะไรมากก็กลับข้าวต้มก่อนง่ายๆอยู่วันทั้งวันก็มีอยู่แค่นั้นแหละ พยายามพักผ่อน นอนแต่มาไม่ค่อยได้พักไงตัวนี้มันจนทำให้ เสียเพราะหนึ่งพอ พอมันเริ่มทำอะไรได้ปุ๊บมันก็ต้องอดทำไม่ได้ละ แต่มันก็ต้องมาสอนนักเรียนนักเรียนก็เปิดแล้วด้วยใช่ไหม เนี่ยหน้าที่ของอาตมาเนี่ยนะ สอนเด็กนะ สอนพุทธศาสนาเด็กสอนศิลปะเด็ก เช้าต้องไปเทศก่อนฉันกับเด็กที่โรงครัว นะเนี่ยคือหน้าที่ประจำละ รับแขกเนี่ยเดี๋ยววันพุธได้วันอะไร วันศุกร์ที่จะถึง ก็จะมีแขกมาจากต่างประเทศ ประเทศจีนนะมากันประเทศจีนนี่มาบ่อยมากเลยเดือนละแทบจะเดือนละครั้งสองครั้ง นักศึกษาก็มาอาตมาก็ต้องมานั่งตั้งโต๊ะตรงเนี้ย นี่คือคิวที่ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาตมาก็ต้องไปเทศอีกละ นะเมื่อวานนี้ก็เทศมาละ <laughs> วันศุกร์นะ วันอะไรนะ ถี่มากเลยตอนนี้นะ มันก็เลยพักผ่อนมันก็ได้เต็มที่แต่ก็มันจิตมันก็วางก็ไม่ได้คิดอะไรนะ